ก้าวเข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือกำลังจะก้าวเข้ามา เชื่อว่าหลายคนคงภาวนาขอให้ปีเสือปีหน้าอย่าเป็นปีเสือดุ ปีหน้าฟ้าใหม่ยังคงต้องจับตาสถานการณ์บ้านเมือง แบบว่าห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคม และสิ่งสำคัญคือปัญหาปากท้องของประชาชนที่รัฐบาลในฐานะผู้บริหารประเทศต้องโชว์ผลงานในการแก้ปัญหาฝ่ามรสุมช่วงโค้งสุดท้ายที่ใกล้ครบเทอมรัฐบาล อีกหนึ่งกลไกที่ถือว่ามีส่วนสำคัญในการตรวจสอบ และเป็นเวทีหาทางออกแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชน คงหนีไม่พ้นฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภา ซึ่งก็มีทั้งวุฒิสภาที่เป็นสภาสูง และสภาผู้แทนราษฎร ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหลากหลายประเด็นร้อนเรื่องเด่นกฎหมายดังถูกหยิบยกผ่านเวทีสภาในการหาทางออก วันนี้เลยขอรวมมิตรเรื่องเด่นสภาปี หกสี่ มาย้อนให้ดูกันอีกครั้ง เริ่มกันที่ความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีทั้งร่างแก้ไขที่เสนอโดยภาคประชาชนและร่างของพรรคการเมือง ที่มองว่ารัฐธรรมนูญที่ใช้มานั้นมีปัญหา เป็นที่มาของการเสนอแก้มาตรา สองห้าหก นำทางไปสู่การตั้งสสรเพื่อแก้ไขทั้งฉบับ แต่ก็เป็นอันล้มเหลวไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา การเดินเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่หลายฝ่ายมองว่าอาจทำได้ยาก จึงนำไปสู่การเสนอแก้ไขในรายมาตรา หลากหลายประเด็นถูกหยิบยกและเสนอให้มีการแก้ไข ทั้งประเด็นการปิดสวิตช์สว การยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติ การแก้ไขหลักเกณฑ์ในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นต้น แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมของรัฐสภา ท้ายที่สุด สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยหัวใจสำคัญของการแก้ไขคือการปรับแก้ให้ไปใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ และให้มีสสเขต สี่ร้อย คน และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ขณะที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรคือการเปิดเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแม้ว่าผลการลงมติของเวทีอภิปรายจะไม่สามารถทำให้รัฐบาลต้องพ้นจากตำแหน่ง แต่ก็ได้ทำให้สภาเป็นเวทีถกแถลงให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆ โดยที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านหยิบยกหลายประเด็นที่ใช้เปิดเกมซักฟอกรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ประเด็นใหญ่ที่มองว่าเป็นความผิดพลาดในการบริหารงานของรัฐบาล คงหนีไม่พ้นความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า การปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลมีประเด็นที่ทำเอาคอการเมืองต้องสะเทือน หลังมีรายงานข่าวว่ามีการเดินสายล็อบบี้สสฝ่ายรัฐบาล ให้ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ความลับนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน กลายเป็นข่าวใหญ่โตซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย รวมทั้งร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ที่เสนอโดยภาคประชาชน เป็นอีกหนึ่งกฎหมายสำคัญที่เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร หลักการของกฎหมายนั้นผู้เสนอมองว่าประกาศคำสั่งคสช.สมควรยกเลิกเพราะหลายฉบับออกมาในช่วงเวลาการยึดอำนาจ มีเนื้อหาจำกัดสิทธิเสรีภาพ เมื่อบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติก็ควรคืนสิทธิเสรีภาพให้กลับสู่ภาวะปกติ แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภา ขณะที่ร่างกฎหมายที่หลายคนพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นในสมัยนี้คือร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย หรือที่คุ้นกันในชื่อกฎหมายอุ้มหาย หลายฝ่ายพยายามผลักดันเป็นระยะเวลานาน โดยที่ผ่านมาครอบครัวผู้ถูกอุ้มหายต้องเผชิญกับอุปสรรคต่อการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ประเทศไทยมีรายชื่อบุคคลถูกบังคับให้สูญหายขององค์กรสหประชาชาติ ซึ่งทุกรายไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้ เมื่อการบังคับให้คนสูญหายไม่เป็นความผิดทางคดีอาญา ไม่นำไปสู่การค้นหาความจริงตั้งแต่ต้น ความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงได้คือการมีกฎหมาย ซึ่งความคืบหน้าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ ก่อนปิดจ็อบส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำเอาคอพนันต้องเฮหลังสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบกับญัตติให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือ Entertainment Complex การจัดเก็บรายได้จากภาษีและธุรกิจคาสิโนถูกกฎหมาย มาตรการในการป้องกันและแก้ปัญหาจากบ่อนการพนันผิดกฎหมาย การแพร่ระบาดของตู้พนันไฟฟ้า การพนันออนไลน์ ซึ่งเรื่องนี้มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วย ที่มองว่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาล รวมทั้งเป็นการป้องกันปัญหาการลักลอบเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย การเรียกรับผลประโยชน์ ขณะที่กลุ่มที่เห็นต่างหรือคัดค้าน ก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะขัดต่อบริบทของสังคมไทยที่เป็นเมืองพุทธ และอาจส่งผลกระทบตามมา โดยการศึกษาดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ ส่วนจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และสังคมไทยพร้อมหรือไม่สำหรับการมีคาสิโนถูกกฎหมาย เรื่องนี้คงต้องตามกันต่อ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่หยิบยกมาเป็นสีสันเรื่องเด่นเรื่องดังรอบรั้วสภาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อยู่ในความสนใจของสังคม ทีมข่าวโทรทัศน์รัฐสภา รายงาน